สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> เมื่อวานนี้พี่โต้งกิติรัตน์ณระนอง ได้ส่งลิงก์มาลิงก์หนึ่งนะครับบอกว่าลิงก์เนี่ยเป็นลิงก์เพลงเพราะๆที่มีคนเขามีเขาเรียกว่า library หรือเป็นห้องสมุดเพลงกลัวว่าจะสูญหายก็เลยนำเอาเพลงเหล่านั้นเนี่ยมา compile มาแปลงให้เป็น MP3 พี่โต้งก็ส่งให้ผม ผมก็เลยเปิดฟัง ฟังอยู่ 2-3 เพลงปรากฏไปเจอเพลงที่สมัยผมเด็กๆคุณแม่เคยเปิดให้ผมฟัง ชื่อเพลงว่านานแล้วไม่พบกัน ขับร้องโดยวินัยจุลบุษปะ ถ้าผมจำเสียงไม่ผิดนะ แล้วเพลงเนี่ยโอ้โหมันเพราะผมฟังตอนเด็กๆตอนที่ผมยังเล่นดนตรีไม่เป็นยังร้องเพลงไม่เป็นเนี่ย ผมฟังแล้วรู้สึก มันคึกคักดีนะฮะ แล้วมาฟังอีกทีเมื่อวานเนี่ยตอนอายุ56โอ้โหมันเหมือนความทรงจำเก่าๆมันพรั่งพรู ก็เลยนึกถึงแม่ นึกถึงพ่อนึกถึงป้าป้าน้าน้าทั้งหลาย ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้มอบให้กับทุกท่านรวมทั้งพี่โต้งด้วยแล้วก็บังเอิญเดือนนี้เดือนกรกฎาเป็นเดือนเกิดของคุณพ่อผม นะฮะนานแล้วไม่พบกันโอ้ไม่ได้พบท่านมา5ปีแล้วจากไป5ปีแล้วก็ขอฝากเพลงนี้ให้กับคุณแม่ผม แล้วก็คุณพ่อผมด้วย <laughs> เดี๋ยวคุณแม่ฟังคงน้ำตาซึมเอาละครับไปฟังเพลงนานแล้วไม่พบกันแล้วก็ขอขอบคุณพี่โต้ง ที่ได้กรุณาส่งลิงก์เพลงดีๆมาให้เชิญฟังฮะ
นานแล้วไม่พบกันเฝ้าคอยทุกวันด้วยใจมันผูกพันรักปองเจอใครฉันจ้อง ด้วยใจเรียกร้องฉันจ้องว่าต้องเป็นเธอ แต่ครั้นเขาหันมาอกเอ่ยนิจจาไม่อยากใช่ยิ้มให้แล้วเมื่อ ฉันมองเขาเก้อ ด้วยใจฉันเพลอละเมอพร่ำเพ้อทุกวัน เธอนะเธอทำไมร้ายยิ่ง หรือจะทิ้งความจริงใจนั้น ครั้งดั้งเดิมนั้นเสกสรรคำรำพันรักไม่นายรักไม่เสื่อมคลายจนตายด้วยรักแท้แน่ใจ ปาปาปะระปาปะปะปะปาระดาปาปะปะปะปา ดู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  ดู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  นานแล้วไม่พบกันแต่ความสัมพันธ์เมื่อครั้งก่อนไม่คลอนหายไป ว่าเคยรักใคร รวมใจรักไว้จำได้อย่างไรยังรู้ ใจฉันคิดถึงเธอคร่ำครวญละเมออยากเจอแน่รักคงแท้สู่ ขอเป็นเนื้อคู่ อย่าให้อดสูอายใครวันไว้แน่นอนเธอนะเธอหากเจอเมื่อไร ฉันจะยั่วเหมือนไม่อาวรณ์ ด้วยว่าเธอนั้นหลอกหลอนฉันเราร้อนร้อนใจยิ่งร้ายจริงผู้หญิงพอเบื่อแล้วก็ทิ้งฉันไป ปาปาปาดาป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 าดาดาปาดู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  ดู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  ดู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 
โอ้เพลงนี้สนุก เพลงนี้สนุกนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามคลิปผมมาโดยตลอด แล้วถ้าใครอยากได้ลิงก์ที่พี่โต้งส่งให้ผมก็ inbox มาก็ได้นะฮะ หรือคอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ โอ้โห ลิงก์นี้เพลงเพราะๆแบบนี้เพียบเลยนะฮะ ผมว่ามีเป็น ร่วมร้อยอ่ะ ผมยังไม่ได้ฟังครบทุกเพลงนะ แต่เจอเพลง แจ๋วๆเจ๋งๆแบบเนี้ยหลายเพลงเหมือนกันนะฮะ โอเค เอาละครับ ต้องไปแล้วฮะ ลูกมาละสวัสดีครับ
To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary.